ก็ถามว่าอันนี้เบอร์อะไรคะครูก็เลยว่าอ๋อไม่มีเบอร์ค่ะใช้ได้เลยเขาก็แบบนิดนึงเนาะเพราะว่าเขาแต่งแต่ของ counter brand นะคะเครื่องแต่งหน้าเขาเป็นของ counter brand หมดเลย เสร็จแล้วค่ะครูก็มองดูเนาะแล้วเขาทาให้ครูเสร็จปุ๊บ ตอนแรกเขาก็เฉยๆนะคะเขาก็แบบนะพอเขาทาไปพอเขาทาเสร็จเขาบอก อุ้ย เนื้อทำไมเนื้อแป้งดีจังเลย อุ้ยทำไมเนื้อแป้งเนียนจังเลยคะทำไมเนื้อแป้งเข้าหน้าไวมากทำไมแบบคือทาไม่ต้องหนาค่ะหน้านวลเขาบอก แล้วเขาก็เลยถามว่าแล้วช่วงบ่ายๆมันจะมันไหมเพราะแดดจัดมากใช่ไหมคะ แดดร้อนอะไรเงี้ยเขาบอกว่าแล้วน่าจะมันไหมอะไรเงี้ยครูบอกว่าอ๋อ รับรองค่ะครูรับรองค่ะอยู่เป๊ะแบบนี้คุณเชื่อไหมหน้าเนี้ยถามพี่อูได้เลยเป๊ะตั้งแต่เช้ายันค่ำแล้วที่สำคัญเนาะโอ้โหมาเติมตอนสุดท้ายนะปะเนาะมาเติมตอนสุดท้ายตอนเราจะกลับแล้วเนาะตอนที่แบบว่าจะปิดกล้องแล้วอะไรแบบนี้นะคะอุ้ยจะปิดกล้องพูดดีอ่ะพูดแบบเป็นซุปตานะคะจะบอกแบบนี้ค่ะอุ้ยจะบอกแบบนี้ค่ะ พอเขาใช้เสร็จอะค่ะเขาบอกว่าครูแป้งครูดีมากเลยอันนี้พูดเรื่องจริงนะไม่ได้ยอเพราะเขาอะใช้แต่ของ counter brand เขาก็เลยถามว่า แป้งครูทำมาจากอะไรอะ ครูก็เลยว่าทำมาจากโปรตีนไหมค่ะแล้วก็ทำมาจากใบบัวบกแล้วก็ทำมาจากธนาคาร แล้วเขาก็ถามว่าครูก็บอกให้ฟังว่าธนาคารนะคะกันแดดใบบัวบกค่ะใบบัวบกนะคะสรรพคุณของเขาคือแก้สิวแก้อะไรพวกนี้ค่ะส่วน โปรตีนไหมมันจะทำให้ซึมซับเข้าใบหน้า ทำให้หน้าแบบปิ๊งวิ้งแล้วก็อะไรแบบครูก็พูดไปเข้ากับทุกสีผิว คุณเขาสั่งเลยครูก็บอกอ่ะเดี๋ยวค่ะเพราะครูคิดว่าครูอยากได้เขาไว้แต่งหน้าประจำตัวเอง นะคะครูก็เลยล่อไว้ตลับหนึ่ง <laughs> นะคะเขาติดใจจริงนะเขาเดินมาชม3รอบเพราะอะไร คือคนอื่นเนาะแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความมันช่วงบ่ายแต่ของครูค่ะไม่มีมันสักแอะหน้าไม่มีเยอะไม่มีมันไม่ต้องมาตบซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ เขาเดินมา3รอบค่ะ แล้วครูก็เลยบอกบอสว่าบอสบอสบอสตลับหนึ่งที่เราเอามาถ่ายทำอะที่เราเอามาถ่ายอะ บอสให้ไปเลย นะคะบอสให้ไปเลยอย่างนี้เลยนะคะ คุณแล้วดูนะแน่นมากลิปริบริบต้องบอกว่าริบริบ เมื่อกี้นี่เลยริบเลยสองสีผสมนะคะลิปโอ้ยฟินคุณ อ้าวอีกสีหนึ่งทาสองสีนะเมื่อกี้นะคะไปหลบอยู่ไหน ลิปทาสองสีนะคะผสมกัน ไปนี่ไงเห็นไหมนี่ค่ะ 111กับ222ออกมาเป็นสี นี้ค่ะ สวยอ่ะ คุณคะจะบอกว่าทั้งกองถ่ายสนใจสินค้านพเก้าทั้งกอง อยากกินชาอยากได้ลิฟอยากได้แป้งอยากได้สบู่อยากได้ก้อนเฮ้ยพี่พูดไปพูดมาลืมให้ก้อนน้อง
ให้แล้ว
เหรอเอ้ยน่ารักอ่ะ
โอนเลย
ไม่น้องที่มาถ่ายเราเหรอ
เออ
ให้แล้วใช่ไหม
หมายถึง
ไม่ได้ให้
น้องคน
แล้ว
อ๋อ เฮ้ยในนี้เราอยู่ชาวบ้านเขามีปัญหา
เอ อเนาะ ทำบุญเลยค่ะเอาของไปถ่ายทำใช่ไหมคะโอ้เข้าพิธีทำบุญค่ะ รับรองค่ะบุญมหาศาลเลยนะคะเพราะอะไร สินค้าเราไม่ต้องพูดเยอะเขาไป search หาเองนะคะเขาไป search หาเองเป๊ะปังนะคะสวยรับประกันได้เนี่ยสวยอะ